สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศในรูปแบบของพอดแคสต์นะคะ ผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live วันนี้เรากลับมาพบเจอกันในวันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์ ก่อนที่ทุกท่านจะได้หยุดยาวกันนะคะ ในช่วงของวันจันทร์ที่กำลังจะมาถึงนี้ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ รายการของเราก็ยังสรรหาเรื่องราวคดีดังๆ มาฝากให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน สำหรับวันนี้นะคะ ฝนจะพาทุกท่านย้อนกลับไปประมาณ สี่สิบสี่ ปีก่อนค่ะ ได้เกิดเหตุ เอ่อ ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าณวันนั้นค่ะ มีเหตุการณ์รถไฟชนกันกับรถไฟนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถไฟชนกันฆ่าชีวิต ห้าสิบเอ็ด ศพด้วยกัน ถึงแม้ว่าโอกาสที่รถไฟจะเกิดอุบัติเหตุนั้นอย่างที่เราทราบๆกันดีก็คือมันน้อยมากๆ น้อยกว่ารถยนต์นะคะ เพราะว่ารถไฟนั้นจะวิ่งอยู่บนราง ไม่ได้วิ่งหลายหลายคันพร้อมๆกันเหมือนกับรถยนต์ที่วิ่งหลายเลนวิ่งหลายคัน ดังนั้นโอกาสที่รถไฟนั้นจะชนกับรถหรือชนกับรถไฟด้วยกันเองเนี่ยก็เหมือนจะมีโอกาสน้อยมาก แต่ก็ใช่ว่ารถไฟจะไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นเลย พอเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็แน่นอนว่ามันย่อมสร้างความเสียหายได้อย่างมากมายมหาศาล วันนี้ สิบ นาทีคดีดังจะย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบสี่ ปีที่แล้วนะคะ นับว่าเป็นอุบัติเหตุที่สุดสยองของไทยที่ฆ่าชีวิตผู้คนนะคะ ที่โดยสารมาด้วยถึง ห้าสิบเอ็ด รายด้วยกัน ณเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นวันที่ใครหลายๆคนนั้นใช้ชีวิตกันตามปกติ การจราจรที่รวดเร็วและทำเวลาได้ดีในขณะนั้นก็คือรถไฟ และในสมัยนั้นค่ะก็มีตัวเลือกไม่มากนักนะคะ ดังนั้นรถไฟจึงเป็นที่นิยมมากๆในสมัยนั้น วันนั้นค่ะมีผู้โดยสารประมาณ สามร้อย คน แล้วก็แต่ละคนก็หลากหลายอาชีพ หลากหลายช่วงอายุ ส่วนมากเวลานี้ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็นักเรียนซะเป็นส่วนใหญ่ ก็นั่งบ้าง ยืนบ้าง สลับสลับกันไป เรียกได้ว่าพอมันได้รับความนิยมสูงเนี่ย มันก็จะมีการเบียดเสียดกันเกือบล้นประตูออกมา จนกระทั่งเมื่อเวลา หกนาฬิกายี่สิบนาที รถไฟขบวนที่ หนึ่งเเจ็ดหก เดินทางจากอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีกำลังเข้าเทียบท่าชุมทางตลิ่งชันซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณสามร้อยเมตร ก็จะถึงกับสถานีเพื่อส่งผู้โดยสาร ที่โดยสารมาด้วยนั้นลง แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆมีรถไฟขนสินค้าอีกขบวนหนึ่ง วิ่งออกจากสถานีบางซื่อ มุ่งหน้าไปชุมทางทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช พุ่งเข้ามาด้วยความเร็ว เรียกได้ว่าเป็นรถไฟชนรถไฟ ซึ่งขบวนนั้นนะคะก็คือขบวนที่หนึ่งเจ็ดหก ก็ชนเข้าอย่างจังเลย เรียกได้ว่า เสียงนั้นดังสนั่นอึกกระทึกครึกโครม เสียงผสานกันนะคะของรถไฟรวมไปถึงเสียงกรีดร้องของผู้คนที่อยู่ในตู้โดยสารดังระงมขึ้น จังหวะนั้นเรียกได้ว่าจังหวะนรกดีๆนี่เอง รถไฟนะคะเกิดการพลิกคว่ำหลายตลบก่อนทุกอย่างจะหยุดนิ่ง เสียงกรีดร้องด้วยความตกใจกลายเป็นเสียงร้องไห้คร่ำครวญจากการเจ็บปวด ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นต่างออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เรียกได้ว่ากรูกันออกมาอย่างคับคั่ง ตำรวจและกู้ภัยนับร้อยรีบรุดมาที่จุดเกิดเหตุเพื่อให้ความช่วยเหลือ ทุกคนต่างยืนตะลึงเพราะภาพที่เห็นตรงหน้าเป็นภาพที่สยดสยองค่ะ ยากที่จะอธิบายได้มีผู้เสียชีวิตที่นอนเกลื่อนกลาด กลิ่นคลาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วบริเวณนั้น ชิ้นส่วนของแขนของขาที่ขาดกระจุยกระจาย เรียกได้ว่าเป็นภาพที่หดหู่ใจยิ่งนัก จากคำบอกเล่าของคุณยายที่นั่งรถไฟมาด้วยนะคะ ก็บอกว่าสภาพรถไฟไม่มีการปรับปรุง และมีการปล่อยให้ผู้คนนั้นแย่งกันขึ้นรถไฟจนแออัดยัดเยียดเป็นปลากระป๋อง แล้วก็ตอนขณะที่ชนนั้นก็เกิดเสียงดันสนั่น เพราะเหล็กพุ่งเข้ามาชนกับเหล็ก เกิดเสียงดันจนแสบแก้วหู รู้สึกว่ารถไฟเริ่มพลิกคว่ำหลุดออกจากราง ยายลืมตาขึ้นมา ข้างๆตัวยายนั้นมีคนตายและมีคนเจ็บ ร้องกันดังลั่น เรียกได้ว่างานนี้คุณยายบอกว่าเข็ดจริงๆกับการนั่งรถไฟ ยายเห็นเด็กผู้ชายอายุประมาณเจ็ดขวบ เลือดท่วมตัวกำลังพยายามหายใจด้วยท่าทางที่ทรมาน และสูดลมหายใจเฮือกสุดท้ายเข้าปอด จากนั้นเด็กน้อยค่อยๆหมดลมไปต่อหน้าต่อตายาย เหตุการณ์ครั้งนั้นค่ะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สองร้อยห้าสิบ คน เจ้าหน้าที่นำไปส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง รวมไปถึงมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ศพด้วยกัน สถานการณ์ตอนนั้นชุลมุนมาก ผู้คนที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ฉกฉวยเอาทรัพย์สินของศพรวมไปถึงทรัพย์สินที่หล่นกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณนั้น แม้แต่ตำรวจเองก็ยังทำอะไรไม่ได้ จังหวะนั้นความโลภบังตา ไม่มีใครเกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง ตำรวจเลยแม้แต่คนเดียวนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นมีคนรับผิดชอบกลุ่มญาติผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บ ก็เรียกได้ว่าก็มีการแห่ไปแจ้งความเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้อง นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นก็พลเอกเกียงศักดิ์ชมนันท์นะคะ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจได้ส่งสี่รัฐมนตรีไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บ ในเวลาต่อมานายธวัชแสงประดับ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยในขณะนั้น แถลงยอมรับและก็พร้อมจะรับผิดชอบ โดยการจ่ายค่าทำศพให้กับญาติผู้เสียชีวิตนะคะ ก็ศพละ ห้าพัน บาท ในขณะแรกนะคะ แล้วก็มีการจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับผู้บาดเจ็บรายอื่นๆ ด้วยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ถือเป็นความรับผิดชอบของการรถไฟโดยตรง ถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้จะผ่านมานานแล้วก็ตาม แต่ภาพความทรงจำของผู้คนที่เห็นข่าวนี้ก็ยังตราตรึงอยู่ในใจเสมอ เหมือนกับว่าโศกนาฏกรรมนี้เป็นโศกนาฏกรรมที่ฆ่าชีวิตผู้คนอย่างสยดสยอง และเหตุการณ์นี้ก็ได้สร้างบทเรียนครั้งใหญ่ให้กับคนไทย ในการใส่ใจความปลอดภัยของการสัญจร ถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในการบริการ อย่าให้เกิดเรื่องราวเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้ขึ้นอีกนะคะ เราค่อยมาแก้ไขทีหลัง เพราะว่าชีวิตทุกชีวิตนั้นมีค่าไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้นั่นเองค่ะ ปัจจุบันรถไฟนะคะ ก็มีการขายตั๋วกันอย่างถูกต้อง เรียกได้ว่าก็ไม่อนุญาตให้มีการยืนอยู่บนรถไฟ ตั๋วทุกตั๋วต้องเป็นตั๋วนั่งแล้วนะคะ ก็หลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ รวมไปถึงทุกภาคส่วนเองเนี่ย พวกไม้ก้งไม้กั้น การให้สัญญาณก็ต้องใส่ใจควบคู่กันไปนะคะ อย่างที่บอกแม้ว่ารถไฟจะเกิดอุบัติเหตุน้อยครั้ง แต่พอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็สร้างความเสียหาย สร้างความเสียใจให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นทุกๆหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ควรจะรับผิดชอบใส่ใจแล้วก็ตระหนักมากๆ ไม่ใช่วัวหายแล้วค่อยล้อมคอกทีหลังนะคะ นี่ก็คือเหตุการณ์ที่นำมาฝากกันเป็น episode ปิดท้ายของสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้ากลับมาพบเจอกันในวันอังคารนะคะ จะเป็นเรื่องราวอะไรอีกก็ติดตามรับฟังกันได้ทาง RMUTP Live วันนี้ฝนวลาสินีสิงห์สุวรรณกับรายการ สิบ นาทีคดีดัง ต้องลาคุณผู้ฟังทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ